กาแฟ เอ๋ มัมเลยลูก มัมคนเดียวเลยนะ อะโตเป็นสาวแล้วเนาะ โห แม่จากบ้านสวนไป 23 วันเนาะ กลับมานี่หนูโตเป็นสาวเลย โตเป็นสาวขนาดนี้เลย ไข่หวาน ไข่หวานมานี่เร็ว ไข่หวานมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว ไข่หวาน ไข่หวานมากินข้าวเร็ว ไข่หวานครับ ไข่หวานมาหาแม่เร็ว ไข่หวานมา มา มา ไข่หวานมา ไข่หวาน โอ้ ทำไมเดี๋ยวนี้เรียกกันยากจังเลยเนาะ ไข่หวานครับ ไข่หวาน กาแฟ โอเลี้ยง มาเร็ว มาเร็ว โอเลี้ยงมา โอเลี้ยงมา เออ โอเลี้ยงมาแล้ว โอเลี้ยงมา มา มา มากินข้าวลูก แม่เอาข้าวให้เร็ว มา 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 โอเลี้ยงมา โอเลี้ยง โอ้ย จำแม่ไม่ได้แล้ว ลืมแม่แล้ว ลืมแล้วใช่ไหมลูก นี่สามตัวนี้เจ้ากาแฟนะคะ ซ้ายมือสุดนะคะ โตแล้ว แล้วตัวกลางตัวนี้ก็คือ น้องไข่หวานนะคะ แล้วก็ขวามือสุดก็คือโอเลี้ยง สามตัวนะคะ ที่เลี้ยงมากับมือ <laughs> จากบ้านนะคะ จากบ้านสวนไปอยู่กรุงเทพประมาณ 23 วันนะคะ กลับมาน้องลืมอ่ะ น้องลืมแล้วเหรอลูก ไม่มีใครวิ่งมาหาแม่สักตัวเลย งอนละ ไม่มาก็ไม่มา อดเลย